อุ้ยตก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  ตกคอสะ สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ ขาตั้งกล้องข่อยหักพี่น้อง ข่อยก็เลยเอากล้องมาฝากไว้กับต้นอินทผลัมก่อน อย่ามาดู จะมาเช็ค นี่ค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่ โอ้ย ขาตั้งกล้องข่อยหนัก เมื่อคืนฝนตกค่ะทุกคน มันก็ชื้นก็เลยจะมาเปิด เบยลมนะคะ เบยลม โอ้ยมีฮอดจิ้งจก จิ้งจกเข้ามาได้ยังไงมัดยังไงเนาะเนี่ยจิ้งจกเข้ามาได้ยังไง มาลองตองแตงพี่น้อง บ่สวยปันใด นี่ค่ะ ไม่สวยมาลองตองแตง อันสามต้นได้จันเดียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ได้จันเดียว โอ้ยอันนี้เป็นหมัน ดู เป็นหมันสองอันเลย มันเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ อันนี้ค่ะ เป็นดอกไม้แบบนี้มันเป็นหมันมันผสมไม่ เสร็จสมบูรณ์ค่ะ มันไม่ไม่ถูกผสมกับตัวผู้ หลายอยู่ตัวนี่นี่อีก ว่าได้กินพี่น้อง แล้ว บ่สมบูรณ์ เกสรเราไม่ดีปีนี้ แมลง แมลงมันเข้ามา ค่ะได้แค่นี้เลยค่ะเนี่ย มาลองตองแตงอันหมากใหญ่กะใหญ่ หมากน้อยกะน้อยเอ้า บัดทีนี้ ข่อยมัดดีๆก่อนพี่น้อง เพราะว่า แมงแมงเพีย ตัวเพี้ยตัวอะไรมันเข้าเมื่อกี้มีฮอดจิ้งจก โอ้มันเป็นรู ข้างบนนี่ค่ะทุกคน มันเพิ่นมัดบดีซะแล้วไม่ใหญ่ไม่ก็ได้โอ้ยดีตกสะซะเนาะ ค่ะเดี๋ยว พันข้างบนนี้ดีๆก่อนค่ะ เอาได้แล้ว คราวนี้เราจะไปตัด ตัดต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะที่มันเป็นร่มอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะตัดค่ะเดี๋ยวให้ต้นฝรั่งมันขึ้นนะคะ เพราะมีฝรั่งเอาไว้เป็นร่มเงาให้ต้นทุเรียนค่ะแต่มันสูงคุมแล้วกลัว กลัวทุเรียนมันจะไม่โตนะคะ เลื่อยตั้งนานก็ยังไม่ขาด <laughs> เดี๋ยวเอามีดมาเสริมกันค่ะ หามีดหน่อยมาเสริม มื้อนี้บ่ขาดบ่กลับบ้านค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว มือแดงหมดละ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้ว ให้ต้นฝรั่งมันโตค่ะ สุดยอดสุดยอด เรียบร้อยค่ะ มันมีต้นฝรั่งกับต้นมะนาวค่ะ เดี๋ยวให้ฝรั่งกับมะนาวเขาโต เกือบบ่สำเร็จพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกท่าน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ